張學友、劉德華、郭富城、黎明。
跟痴情，人照已說是陳舊。來來來來來，You and me, I love you。誰會有空開玩笑？
ในยุครุ่งเรืองของอุตสาหกรรมบันเทิงฮ่องกงนะครับ สื่อมวลชนที่โน่นก็มักจะตั้งฉายาให้กับนักร้องนักแสดง เพื่อเป็นการยกย่องหรือเป็นการโปรโมทโฆษณาให้กับพวกเขา เช่นห้าพยัคฆ์ TVB ซึ่งประกอบไปด้วยหลิวเต๋อหัว เหลียงเฉาเหวยเหมียวเฉียวเหวย แล้วก็ทางเจิ้นเย่ แล้วก็ยังมีฉายา God of Song ซึ่งมีทั้งหมด 3 คนนะครับ คนแรกก็จะเป็นแซมฮุย คนที่ 2 ก็จะเป็นจางเซียโหย คนที่ 3 ก็จะเป็นนักร้องรุ่นใหม่ เขาชื่อเฉินอี้เซินครับ หรือจะเป็นฉายาสองราชาเพลงจีน ที่หมายถึงอลันธรรม แล้วก็เลสลี่จางเป็นต้น และสี่จตุรเทพก็เป็นฉายาที่สื่อบันเทิงฮ่องกงได้ตั้งให้กับ4ซูเปอร์สตาร์ของยุคนั้นอย่างหลิวเต๋อหัว จางเซี่ยโหยว กัวฟู่เฉิง แล้วก็หลี่หมิง เพื่อยกย่องเชิดชูถึงความโด่งดังของพวกเขา และเช่นเคยครับ เนื่องจากตัวละครแล้วก็ข้อมูลของเรื่องนี้มีเยอะมาก อาจจึงไม่สามารถที่จะทำมันจบได้ในคลิปเดียว แต่คงจะต้องทำเป็นซีรีส์อีกแล้วครับท่าน ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 คลิปด้วยกัน และในคลิปแรกนี้อาจจะเจาะลึกถึงคำว่าสี่จตุรเทพ ว่ามันมีที่มาจากไหน แล้วมันจะสื่อถึงอะไร ส่วนประวัติส่วนตัวของจตุรเทพแต่ละท่านนั้น อาจจะทำแยกมาเป็นคนๆในคลิปต่อๆไปครับ
สี่จตุรเทพ หรือ Four Heavenly King of Cantopop เป็นฉายาที่หนังสือพิมพ์ Oriental Daily News สื่อชื่อดังของฮ่องกงยุคนั้นได้ตั้งให้กับสี่นักร้องซูเปอร์สตาร์ในปี 1992 ซึ่งประกอบไปด้วยหลิวเต๋อหัว กัวฟู่เฉิง จางเซียโหยว และหลี่หมิง โดยวัดเอาจากความนิยมของผู้ชม ทั้งเรื่องยอดขายอัลบั้ม ยอดจัดคอนเสิร์ต และยอดขอเพลงทางวิทยุ ซึ่งทั้งสี่หนุ่มนี้มียอดรวมสูงสุดของยุคนั้น โดยได้แนวคิดมาจากเทพผู้พิทักษ์ประตูสวรรค์ทั้งสี่ทิศ หรือท้าวจตุโลกบาลตามคติความเชื่อของคนจีน เอามาตั้งฉายาให้กับพวกเขาทั้งสี่คน ซึ่งโด่งดังจนถึงขีดสุดในนามของสี่จตุรเทพนั่นเอง ไม่ใช่แค่ในฮ่องกงเท่านั้น แต่พวกเขายังโด่งดังไปทั่วทั้งเอเชีย และในสังคมจีนพ้นทะเลทั่วโลก เรียกว่ามันคือยุครุ่งโรจน์ของพวกเขา และอุตสาหกรรมเพลงของฮ่องกงอย่างแท้จริง สี่จตุรเทพนั้นก็ประกอบไปด้วย 1. หลิวเต๋อหัว นักแสดงผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของฮ่องกง ซึ่งคนดูบ้านเราอาจคุ้นกับภาพของเขาในฐานะนักแสดงมากกว่า แต่ในสังคมของคนจีนทั่วโลกแล้ว ความยิ่งใหญ่ของเขาในฐานะนักร้องนั้นไม่ได้น้อยไปกว่าภาพของดาราเลย เพลงดังๆของเขาที่เราอาจคุ้นหูกันบ้าง ก็มีอย่างเช่น เพลงเหล่านี้ครับ
再次再遇偶然，有没有終點？誰能知道？如何面對？唯在暗裏愛你，暗裏着迷。
2. จางเซียโหย ถึงแม้ว่าภาพในฐานะนักแสดงของเขาเป็นได้แค่พระเอกเกรดรอง หรือไม่ก็เป็นแค่ตัวสมทบเป็นส่วนใหญ่ เจอกับหลิวเต๋อหัวเมื่อไหร่ก็เป็นพระรองเมื่อนั้น แต่ในฐานะนักร้องนั้นเขากลับยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสี่จตุรเทพ เพราะความสามารถในด้านการร้องการแสดงหน้าเวทีที่มีมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ ในขณะที่หลิวเต๋อหัวนั้น แม้จะยิ่งใหญ่ในฐานะพระเอกหนัง แต่ในด้านการเป็นนักร้องนั้นต้องใช้ความพยายามอยู่หลายปี กว่าจะมีที่ยืนในวงการได้ จางเสียโหยวยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็ขนาดแค่ได้รับฉายาว่าเป็น God of Song คนที่สองต่อจากแซมฮุยเลยทีเดียว เพลงของเขายังได้ส่งอิทธิพลไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่วงดังของฝรั่งมังค่าอย่าง Michael Learns to Rock ที่นำเอาเพลงดังของเขาเหวินเปียหรือ Goodbye Kiss ไป cover เป็นเพลงที่ดังไปทั่วโลก อย่าง Take Me to Your Heart เลยทีเดียว แอดก็หลงคิดว่าเฮียจางแกไปก๊อปเพลงฝรั่งมาตั้งนาน เพลงดังๆของเฮียจางที่เราอาจจะพอคุ้นหู ก็มีอย่างเช่น
前尘往事成云烟。 Trying to forget, but I won't let go. 可记相思风雨中，你有过最美的邂逅。
3. กัวฟู่เฉิง จตุรเทพที่มีความโดดเด่นเรื่องท่าเต้นมากกว่าใครเพื่อน เพราะเขาไต่เต้ามาจากการเป็นแดนเซอร์ของ TVB นั่นเอง จึงมีลีลาท่าทางและเสื้อผ้าหน้าผมที่เปิดสการ์ดกว่าใคร ซึ่งนอกจากบทบาทในฐานะนักร้องแล้ว ทางด้านการแสดงเขาก็โด่งดังไม่แพ้ใคร อาจจะพูดได้ว่าเขาเป็นรองแค่หลิวเต๋อหัวเท่านั้น ถ้าเทียบกันถึงผลงานทางด้านการแสดงที่มีเยอะและมีคนรู้จักกันในวงกว้างมากกว่า หนำซ้ำยังยืนระยะเรื่องผลงานการแสดงมาจนถึงปัจจุบันไม่ต่างอะไรจากพี่หลิว ในขณะที่จางเสียโหยวนั้นรามือจากการแสดงไปนานแล้ว ส่วนหลี่หมิงก็มีผลงานออกมาไม่บ่อยนักในยุคหลัง งานเพลงของพี่กัวนี่แอดไม่รู้จักแฮะ แต่แอดก็ได้ไปค้นหามาให้พวกเราได้เซิร์ฟกัน ก็คือเพลงเหล่านี้ครับ
对你爱爱
และ 4 มาถึงน้องเล็กคนสุดท้องของทีม เพราะมีอายุน้อยที่สุดที่ชื่อหลี่หมิง แน่นอนว่าคนดูบ้านเราอาจคุ้นเคยกับเขาในบทบาทของนักแสดงมากกว่า ทั้งซีรีส์เพื่อนรักเพื่อนแค้นมรสุมสายเลือด เทพบุตรผู้พิชิต หรือหนังรักในดวงใจของผู้ชมตลอดกาลอย่างเถียนมีมี่ 1996 และ City of Glass มากกว่าคำว่ารัก 1998 เป็นต้น แต่ผลงานทางด้านเพลงของเขานั้น ก็ยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่าจตุรเทพคนอื่นๆ เพราะเขาเข้าสู่วงการด้วยการประกวดร้องเพลง และแอดยอมรับว่าในมุมมองของแอดลีหมิงเป็นคนที่มีเสียงร้องที่หนักแน่นและทรงพลังมาก โดยเพลงดังๆของอาไหลหมิงก็มีอย่างเช่น
但願在午夜陶醉，依依消失的片段，多么想用说话留住你。你竟带着爱，在我梦魂外，临离别的浪漫，却又来得太慢。 Try to remember the kind of September，多得这雨势，将烟花破坏。
ด้วยความโด่งดังของสี่จตุรเทพชุดนี้ทำให้มีการก่อตั้งจตุรเทพกลุ่มอื่นๆ เพื่อตามรอยความสำเร็จของรุ่นพี่ ทั้งกลุ่มจตุรเทพแห่งไต้หวันที่ประกอบไปด้วยลินจื้ออิง ทาเคชิคาเนชิโร่ ซูโหย่วเผิง และอูฉีหลง รวมถึงสี่จตุรเทพรุ่นใหม่ของฮ่องกงที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2004 โดยมีหลี่เคอฉิน สีจื้ออัน กูจี้จี และเอ็ดมั่นเหลียงแต่ก็ไม่ได้โด่งดังเป็นตำนานเหมือนจตุรเทพต้นตำรับแต่อย่างใด สี่จตุรเทพ หลิวจางกัวหลี่ โด่งดังอย่างถึงขีดสุดตลอดทศวรรษที่ 1990 ก่อนที่จะโรยราและสิ้นสุดยุคทองไป พร้อมกับการมาถึงของยุคศตวรรษ พร้อมๆกับการล่มสลายในอุตสาหกรรมบันเทิงโดยรวมของฮ่องกง เพราะการย่ำอยู่กับที่ไม่ยอมพัฒนา และการเกิดขึ้นของคลื่นลูกใหม่อย่างเกาหลีที่มาแรงมากกว่า อีกทั้งการกลับเข้าสู่การปกครองของแผ่นดินใหญ่ ที่ทำให้อุตสาหกรรมเพลงกวางตุ้ง ซึ่งมีตลาดที่แคบกว่า ต้องพ่ายแพ้ให้แก่วงการเพลงจีนกลางของแผ่นดินใหญ่ทำให้วงการเพลงแคนโตป๊อปที่เคยยิ่งใหญ่ของฮ่องกงต้องถูกกลืนกินไปตามวัฏจักร แต่ความยิ่งใหญ่ในอดีตของพวกเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่จะถูกกลืนหายไปได้ด้วยกาลเวลา เพราะผลงานของพวกเขายังอยู่ในใจของแฟนเพลงเสมอมา และจะยังคงอยู่ตลอดไป แล้วณวันนี้สี่ซูเปอร์สตาร์จตุรเทพของเราแยกย้ายกันไปอยู่ที่ไหน แต่ละคนทำอะไรกันอยู่ โปรดติดตามกันต่อไปกับคลิปประวัติส่วนตัวแบบเจาะลึกของแต่ละคน ที่แอดจะทำออกมาจนครบซีรีส์ต่อไป อีกไม่นานเกินรอ